อาม่า อาม่า
อะไร
ตายห่าแล้วเมื่อกี้ยืนเยี่ยวมองไม่เห็นของตัวเองเลย
ก็มันกินเอากินเอามันก็อ้วนนี่ไม่ว่าอะไรก็กินลงไป
บางทีกินก็ไม่ได้เอาก็มี
กินแล้วมันก็อ้วน แล้วมันขี้หรือเปล่า
ขี้ดิคนบ้าอะไรกินไม่ได้ขี้
แล้วทำไมอ้วนอย่างนี้อ่ะ
อุ้ยไม่รู้เหรอ ทำไงดีวะเนี่ยม่า
เดี๋ยวค่ะ วันนี้เรามีเอสเลนมาฝากนะคะ
เอสเลน
ใช่แล้ว แค่เม็ดเดียวนะคะ ขับถ่ายตรงเวลา เป๊ะๆเลย
เม็ดเดียวนี่นะฮะ
ใช่แล้ว เรามี L-Carnitine นะคะ แล้วก็สารสกัดจากถั่วขาวนะคะ ช่วยแบบยับยั้งไขมันของเรานะคะ
แต่ไอคนพูดนี่มันก็ ดูไม่น่าเชื่อนะม่าไอคนพูดอะ
ก็เชื่อเขาหน่อยก็เชื่อ
ไม่นี่มันคนหรือออกมังกรเนี่ยม่า
หนูลดไปแล้ว10 โลนะ2 สัปดาห์เอง
10 โล
ใช่แล้ว
กี่สัปดาห์นะฮะ
2 สัปดาห์เอง
2 สัปดาห์ก็14 วัน
ก็ดีสิ
ออกกำลังกายด้วยไหม
นิดหน่อยค่ะนิดหน่อย
อ๋อต้องออกกำลังกายด้วยใช่ไหม
ค่ะ
นี่ผมกำลังจะผอมแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
อาม่าเราจะ Benz ผอมจะหล่อเหมือนใครอ่ะ
รอมันเลยไอ้ที่พี่ทัก
แต่พี่เทพิทักษ์เขาก็หล่อนะ เอางี้แล้วกันพี่ผมขอแจกแฟนเพจสัก10 กล่องได้ไหม
ได้เลยค่ะ
เอางี้ให้เม้นใต้คลิปนี้เลยฮะเม้นว่ามีแรงบันดาลใจอะไรที่ทำให้อยากผอม อย่างผมแรงบันดาลใจที่ทำให้อยากผอมผมอยากมีเมีย ชีวิตนี้ผมมีแต่เมียคือมือของผมนี่เองอะ โอ้กูนี่เหี้ยจริงเลย
ไอ้เบน เมื่อกี้อีช่างเนี่ยเป็นใครวะ
จะไปรู้อ่ะมันก็เข้ามาจากหลังบ้านน่ะ
เออ
นี่ป่านนี้ไปแล้วมั้ง
นี่แม็ก เอ็กซ์เลนนะคะ เห็นอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวคอยดูนะ เดี๋ยวเราจะผอมแล้ว
พรีเซนเตอร์เอ็กซ์เลน
ใช่แล้วค่ะ
นี่เขาตุ่มมาโฆษณาเนี่ย
อ๋อเขาเป็นเจ้าของ
ไอ้ผมล้อเล่นนะผมล้อเล่น เสริม
อาหารเสริม
อาหารเสริมลดความอ้วน
ลด
ความอ้วน
ความอ้วน
คนที่ไหนเป็นลดควายอ้วนเอาใหม่
ลดความอ้วนแหมยังไม่ทันจะพูดแล้วมึงก็เสริม
ก็โอ้ก็ลดความอ้วนพูดแล้ว
ก็ลดความอ้วนน่ะ
ก็รู้แล้วไงลดความอ้วน